นี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเวฟ 110i หรือแมลงวันหัวเขียว หลังจากที่เราไปออกวิ่งทริปคลิปล่าสุดมีเพื่อนๆหลายๆคนขอมาว่าพี่รีวิวให้ดูหน่อยนะครับว่าคันนี้สเต็ปเครื่องเท่าไหร่ใช้งบทำเท่าไหร่ทำไมถึงแรงจังคลิปก่อนแม่งยกล้อแซง PCX กับคนดู PCX หมอบอยู่ยกล้อแซงคันนี้ top speed ที่เคยทำได้ใน body นี้มันประมาณเท่าไหร่พี่ที่เคยวัดมา
180บวกๆครับ
ประมาณ180บวกอุ้ยถือว่าแรงอยู่นะคนดูก็ว่าอยู่ทำไม EP ก่อนผมตามไม่ทันนี่ สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเวฟ 110i หรือแมลงวันหัวเขียว หลังจากที่เราไปออกวิ่งทริปคลิปล่าสุดมีเพื่อนๆหลายๆคนขอมาว่าพี่รีวิวให้ดูหน่อยนะครับว่าคันนี้สเต็ปเครื่องเท่าไหร่ใช้งบทำเท่าไหร่วันนี้ผมก็ขออนุญาตเจ้าของมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะครับผมว่า 110i คันนี้ทำไมถึงแรงจังคลิปก่อนแม่งยกล้อแซง PCX กับคนดู PCX หมอบอยู่ยกล้อแซงเดี๋ยวมาเจาะลึกกันนะว่าใช้งบทำเท่าไหร่แล้วก็สเต็ปเครื่องเท่าไหร่แต่ให้ดูนี่ก่อน เย็ดขี้ฝาสี่วาล์วคนดูโอเคเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของรถกันเลยครับเพื่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ช่างมันอะไรซิ่งครับผม
ช่างมอนอะไรซิ่งครับก่อนเดือนก่อนที่เราจะไปเจาะลึกเรื่องรายละเอียดผมขอถามหน่อยพี่มีความคิดยังไงถึงทำโปรเจกต์นี้
บ้านมันแตกเลยครับใส่เครื่อง125
ปกติก็คือมันจะมีแบบเครื่อง125 body 125นะพี่อันนี้คือแบบว่าสุดขั้ว
ใช่ครับผม ใช่
เครื่อง125 body 110i อันนี้คือเป็นเครื่องทั้งตัวหรือแค่แปลงหัวครับพี่
เป็นเครื่องทั้งตัวเลยครับ
เครื่องทั้งตัวเลย อันนี้คือยกมาใส่แล้วก็
ใช่ครับผม
มันต้องแปลงตรงไหนบ้างไหมพี่ถ้ามาใส่โครง
แปลงหูจับมันครับผม
110i อ๋อ
จับมันแค่ตรงนี้ครับ
หูจับหูยึดเครื่องใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ต้องสร้างขึ้นมาใหม่หรือต้อง
ตัวเดียวครับมีตัวเดียวตัวนี้เลย
อ๋อ มีแค่ตรงนี้
ใช่แล้วก็เกียร์นิดหน่อย
แต่พวกตัวนี้ อ๋อตรงนี้ต้องเจียใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เพราะว่ามันใส่กันไม่ได้ต้องแปลงใช่ไหมพี่ อ๋อเนี่ยสำหรับใครที่อยากใส่นะเพื่อนอันนี้คือผมก็เพิ่งเคยเห็น body 110i ใส่เครื่อง125แต่ว่าถ้าใครอยากแปลงก็คือต้องแปลงตรงนี้อย่างเดียวแล้วก็ต้องมาเจียตรงนี้ใช่ไหมพี่อ๋อแล้วก็สเต็ปเครื่องเท่าไหร่พี่
เป็น665ครับ
66 ชัก 5 4 วาล์วเราต้องถามก่อนว่างบประมาณเครื่องนี้มันราคาเท่าไหร่พี่ที่ทำมา
ที่ทำมาค่าอะไรก็ประมาณ 25,000 ครับไม่รวมท่อครับ
25,000ไม่รวมท่อถ้ารวมท่อจบทั้งเครื่องเนี่ยประมาณเท่าไหร่พี่
30,000นิดๆครับ
30,000นิดๆก็คือจบทั้งเครื่องพวกคลัตช์พวกอะไรรวมหมดเลยใช่ไหมพี่แล้วก็พวกท่อมันก็ราคาปกตินะพี่เนาะมันก็ไม่ถือว่าแพงเท่าไหร่แล้วก็เป็น66 ชัก 5 4 วาล์วพวกเรือนอะไรก็รวมหมดเลยใช่ไหมพี่ นี่ประมาณนี้นี่คนดูถามหน่อยพี่สมมติเราเอาเครื่อง125แรงๆแบบนี้มาใส่ 110i มันต่างจากที่เราใส่ body 125พี่มันต่างกันเยอะไหม
แตกต่างกันเยอะนะครับแต่กระตานครับ คนละขั้วเลย
มัน เหมือนเรื่องน้ำหนักโครงใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
น้ำหนักโครงมันเบากว่า
body รถใช่ครับน้ำหนักนี่แตกต่างเยอะแตกต่างกันเยอะเลยครับ
อ๋อก็คือน้ำหนัก body แล้วก็ช่วงรถมันต่างจาก125ใช่ไหมพี่มันทำให้แบบมันแรงกว่าเนาะพี่เนาะเพราะว่าผมคิดว่าแม่ง
ใช่
body เล็กกว่า125โคตรเยอะเลย คันนี้ top speed ที่เคยทำได้ใน body นี้มันประมาณเท่าไหร่พี่ที่เคยวัดมา
ประมาณ 180บวกๆครับ
ประมาณ180บวกอุ้ยถือว่าแรงอยู่นะคนดูก็ว่าอยู่ทำไม EP ก่อนผมตามไม่ทันนี่ <laughs> รถผม5 สายไปนะคนดูบางลมเนี่ย5 สายไปนะ <laughs> อันนี้
533กลางบอก
<laughs> ไม่พี่5 สายจริงๆประมาณนี้ครับเพื่อน66ชัก5 4 วาล์วมาใส่ body 110i นะครับสำหรับคนที่ถามมาว่า step เครื่องเท่าไหร่นะครับเป็นเครื่อง125หรือเป็นเครื่อง110แปลงหัวเนี่ยพี่เขาบอกแล้วว่าเป็นเครื่อง125ยกมาทั้งตัวเลยครับเพื่อนที่ต้องการแปลงก็มีแค่หูข้างบนนี้แล้วก็เวลาที่เราวิ่งไวๆพี่ใน body 110i มันมีการส่ายไหมพี่การโช้คของโช้คไหม
ไม่มีครับ ช่วงหน้ามีเซ็ตใหม่ครับผมเซ็ตใหม่เซ็ตช่วงล่างใหม่หมดเลยครับ
อ๋อ แล้วสเตอร์ตอนนี้พี่ใช้เบอร์เท่าไหร่ครับพี่
25ครับ
25โอ้ข้างหน้าโคตรใหญ่16ใช่ไหมพี่ข้างหน้า
ข้างหน้า17ครับผม
โอ้17 17 25แม่งโคตรเล็กคนดู โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมมันใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหม17 25 180สลับ body 110i ครับเพื่อนก็ถือว่า เป็นสุดในหมู่บ้านนะพี่นะคันนี้นะสุดในหมู่บ้าน ขนาดยางหน้ายางหลังพี่ใช้ประมาณเท่าไหร่พี่
45 80ครับ
45 80ยางหลังแล้วครับพี่
50 85ครับผม
ก็คือเราเซ็ตช่วงล่างมันนิ่งยางเล็กมันก็นิ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่เราจะลากันไปเดี๋ยวผมจะลองให้พี่เขาใส่หมวกกันน็อกผมแล้วก็ออกไปลองวิ่งให้ทุกคนดูครับเพื่อนว่า feeling ของ 110i คันนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าปกติเพื่อนอาจจะเห็นผมขับแล้วก็ถ่ายตามเดี๋ยววันนี้ให้พี่เขาลองใส่หมวกผมแล้วออกไปลองขับให้ทุกคนดูแล้วกันนะเพื่อนว่า feeling มันเป็นยังไงเพราะว่าผมก็ไม่กล้าขับเพื่อนน้ำหนักผมเยอะผมกลัวเอารถไม่อยู่เดี๋ยวไปเจอกันในมุม GoPro ตอนที่ให้พี่เขาลองขับกันเลยนะเพื่อนไปกันเลยครับ หลังจากที่ ไปลองขับมาเพื่อน feeling บอกได้คำเดียวว่า บิดเป็นเด้งเร่งเป็นลอย เฮ้ยมันแรงจริงนะเพื่อนแม่งเครื่อง125บล็อก4วาล์วเนี่ยมาใส่ body 110i เนี่ยเพื่อนๆเห็นอยู่นะ feeling ในกล้องมันนิดเดียวมันก็ลอยแล้วนะครับผมมาถามตัวขี่เป็นไงบ้างครับตัวขี่
แรงครับแรง
แรง
แรงมากเลยครับนี่ครับ
แต่ไม่รู้ว่า GPS GoPro ได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวตัดลงถ้ามันขึ้นเดี๋ยวผมเอาลงให้ดูนะครับก็ประมาณนี้บอกได้คำเดียวว่าผมหมอบแม่งตามไม่ทันแม่งกูกำลังหมอบอยู่แม่งยกล้อแซงคนดูคิดดูเอา <laughs> มึงก็ทำบาปเกิน <laughs> ประมาณนี้เพื่อนก็สำหรับใครที่ขอมาว่าอยากให้รีวิวแมลงวันหัวเขียวเนี่ยผมก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะครับเพื่อนวันนี้ก็เลยค่ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวอยากรู้ตรงไหนอยากถามตรงไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามแล้วก็จะไปถามพี่เขาเจ้าของรถอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพื่อนว่าแปลงยังไงถ้าใครอยากให้ลงรายละเอียดประมาณนี้เดี๋ยวผมจะจัดให้อีกหนึ่ง EP แล้วกันนะแค่คอมเมนต์มานะเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้สำหรับแมลงวันหัวเขียวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนขอบคุณที่พี่เขาสละเวลามาให้รีวิวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะเพื่อนขอบคุณมากๆนะครับพี่ฝากช่องทางการติดต่อนะครับพี่
ช่างมันอะไรจริงครับผม
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างนี้นะครับพี่ก็สำหรับใครที่อยากทำนะครับผมอยู่ในโซนไหนครับพี่
ครับ หนองพอกครับผม
หนองพอกก็สามารถแชทไปหาเขาได้นะเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับนั้นเพื่อนขอบคุณครับบ๊ายบายฝากติดตาม EP ต่อไปไว้ด้วยเด้อบ๊ายบาย